All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prewery Land นะคะ Korea Vlog EP 2 ค่ะ EP นี้เดี๋ยวเปรียวจะพาไปเที่ยวไหนกันบ้าง รอติดตามกันเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชม EP แรกก็สามารถไปติดตามกันก่อนได้เลยนะ EP นี้ค่ะวันที่ 4 นะคะ เปรียวก็ได้ทำการย้ายที่พักค่ะ ที่พักของเรานะคะก็คือที่นี่เลยค่ะ K Grand Hostel เมียงดงค่ะ ที่นี่ก็อยู่ใจกลางเมียงดงเลยนะคะ ลงมาจากที่พักเนี่ยก็สามารถที่จะเดินเล่นช้อปปิ้งหาของกินได้แบบสบายใจชิลมากๆ เอาเป็นว่าห้องพักและบรรยากาศของโฮสเทลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเปรียวพาไปชมเลยค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งหมด 2 ชั้นค่ะ ก็คือชั้น 3 แล้วก็ชั้น 4 นะคะ ในส่วนของล็อบบี้เนี่ยก็คืออยู่ชั้น 3 เลยนะ และห้องพักของเปรียวค่ะ เปรียวก็ request มานะ เป็นชั้น 3 เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอาให้แบบสะดวกสบายเลยนะ และนี่ค่ะก็คือบรรยากาศในห้องพักนะคะ ต้องบอกว่าไซส์เนี่ยขนาดไม่ใหญ่เลยนะ ถือว่าเล็กเลยทีเดียว แต่ว่าด้วยความที่อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ ก็ถือว่าไซส์ขนาดนี้รับได้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในห้องพักนะคะ ก็ครบครันเลยค่ะส่วนเรื่องของความสะอาดนะคะ ต้องขอตินิดนึงค่ะ เพราะครั้งนี้นะคะที่มาพักเนี่ยมีคราบต่างๆเหล่านี้ในห้องน้ำค่ะ รู้สึกว่าความสะอาดเนี่ยลดลงจากครั้งก่อนๆที่เปรียวเคยมาพักนะ ส่วนอะแดปเตอร์เนี่ยก็สามารถยืมได้ที่โฮสเทลเลยนะ โฮสเทลนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่ามี 2 ชั้น คือชั้น 3 ชั้นนี้นะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งคือชั้น 4 ค่ะ เดี๋ยวเปรียวจะพาไปชมชั้นบนกันนะคะ ว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของครัวค่ะ แล้วก็ส่วนทานอาหารนะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้น 3 เช่นกันค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะทานอาหารเช้ากันที่นี่นะคะ แต่ต้องทำเองนะ และนี่ค่ะก็คือบรรยากาศจากชั้นบนที่มองลงไปข้างล่างนะคะ ก็เห็นซาร่าแบบนี้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปทำอาหารเช้าทานกันก่อน แล้วค่อยออกไปลุยเที่ยวกันค่ะ วันนี้นะคะเปรียวก็จะไปบุกที่ย่านกังนัมค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นย่านไฮโซของเกาหลีเลยนะ ย่านนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเห็นร้านค้าแบรนด์เนมต่างๆ มากมายเลยนะคะ และไม่แน่ค่ะ คุณอาจจะเจอเหล่าศิลปินดาราเซเลบนะคะ หรือว่าคนดังเนี่ยมาเดินเล่นอยู่แถวนี้ก็เป็นไปได้ แต่จุดมุ่งหมายของเปรียวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ COEX Mall ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะไป Starfield Library กันนะคะ เป็นห้องสมุดที่สวยมากๆ บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเนี่ยให้เราได้เก็บภาพเยอะมากๆเลยนะคะ ไปที่เดียวเนี่ยบอกเลยว่าเมมเต็มแน่นอนอะนอกจากนี้เราก็ยังสามารถเดินเล่นช้อปปิ้งกินข้าวที่ COEX Mall ได้อีกด้วย มาที่เดียวคือได้ครบเลยค่ะ ถ่ายรูปจนอิ่มแล้วค่ะ แต่ว่าท้องเนี่ยร้องแล้วนะ คือหิวมากๆค่ะ ก็เลยมาแวะที่ KFC นะคะ ต้องบอกว่า KFC หรือว่าร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆที่เกาหลีเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะ แล้วเซตนี้นะคะก็คือไก่ทอดกับต๊อกค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ต๊อกที่นี่อร่อยมากนะ คือมีความเหนียวนุ่มดีงามสุดๆเลย ส่วนใครที่เป็นติ่งเกาหลีนะคะ ก็สามารถที่จะมาเดินเล่นที่ SM Town ได้อีกด้วย ที่นี่ก็คือรวมทุกอย่างเกี่ยวกับศิลปินค่ายนี้เอาไว้หมดแล้ว จากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่ย่านอีแดค่ะ ย่านนี้นะคะเป็นย่านมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวานะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าของจุกจิกน่ารักน่ารักมากมาย ราคาไม่แพงให้เราได้เลือกซื้อค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นย่านเล็กๆนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆ และเรานะคะก็สามารถเดินเล่นได้แบบเพลินสุดๆไปเลยนะคะ เปรียวเนี่ยเพลินมากๆนะคะช็อปเพลินค่ะทุกคน เรียกว่ากินเวลาไปหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะ จากย่านอีแดค่ะ เปรียวก็จะพาทุกคนนะคะมาต่อกันที่ย่านชินชนนะคะ 2ย่านนี้เชื่อมต่อกันเลยนะ เราก็สามารถที่จะเดินเล่นต่อกันมาได้เลยค่ะ เปรียวนะคะจะพาทุกคนค่ะไปทานมื้อเย็นกันนะคะ มื้อเย็นที่เราจะไปทานในวันนี้ค่ะ ก็คือทงคัตสึนะคะ ร้านนี้เรียกว่าเป็นทงคัตสึที่ราคาถูกที่สุดใน3โลก ถูกจริงๆนะแค่ 3,000 วอนเท่านั้นค่ะทุกคน ไม่ถึง 100 บาทเอาจริงๆ หากินที่ไทยยังหาไม่ได้เลยนะคะแล้วก็มาแบบครบเซตอร่อยมากๆ กินชุดเดียวคืออิ่มจุกๆเลยค่ะส่วนนี้ก็เป็นเมนูของร้านอื่นๆในโซนเดียวกัน ราคาไม่แพงเหมือนกันค่ะ กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานค่ะ ร้านนี้เป็นร้านบิงซูร้านโปรดของเปรียวเลยนะคะ มากี่ครั้งก็คือมาทานทุกครั้งแล้วก็มาหลายๆครั้งด้วยนะคะ เมนูที่สั่งประจำก็คือเมนูนี้ค่ะ เป็นบิงซูชาเขียวนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับถั่วแดงค่ะ กินคู่กันคือละมุนลงตัวสุดๆเลยนะและเราก็เดินทางกลับย่านที่พักค่ะ ย่านเมียงดงนะคะ ข้อดีของการพักย่านนี้ก็แบบนี้เลยค่ะ เย็นๆดึกๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาหาของกินนะคะ สตรีทฟู้ดมากมายเลยค่ะ หรือว่าจะมาเดินเล่นช้อปปิ้งต่อก็ได้นะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะกลับที่พักของเรา เดี๋ยวเปรียวจะพาไปดูกันนะคะ ว่าสตรีทฟู้ดที่ย่านเมียงดงเนี่ยมีอะไรน่ากินบ้าง วันนี้เราจะไปเที่ยวเมืองซูวอนกันนะคะ ซูวอนค่ะเป็นเมืองที่อยู่ใกล้โซล เราสามารถไปเที่ยวเป็น one day trip ได้แบบสบายๆเลยนะ การเดินทางก็สะดวกมากๆค่ะ เพียงแค่นั่งรถไฟจากโซลนะคะ ไปที่สถานีซูวอนค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น บรรยากาศสองข้างทางก็สวยงามมากๆนะคะ มีวิวธรรมชาติต่างๆ ดอกซากุระให้เราได้ชมค่ะ เรียกว่าเป็นวิวที่แตกต่างจากในโซลเลยนะ เราก็มาถึงสถานีซูวอนกันแล้วนะคะ จากสถานีซูวอนค่ะ เราก็สามารถที่จะเดินเล่นภายในเมืองได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้รถเมล์หรือว่ารถไฟต่างๆเลย ที่เมืองเมืองนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ของสดต่างๆ ผลไม้ต่างๆนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ สามารถแบบซื้อทานได้แบบสบายใจมากๆเลยนะคะ
자, 두 박스 5,000원. 자, 1kg짜리가 두 상자에 5,000원. 자, 오늘 거 싱싱해요. 자, 마지막 5분 자, 빨리 오세요.
คนแห่ซื้อกันเต็มเลยอะจะหมดแล้วอะ ได้สตรอเบอรี่มา2ถาด2ถาด2โล
이렇게 두 개 들으세요.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป้อมฮวาซองเมืองซูวอนนะคะ ก็จะเป็นแบบกำแพงเมืองแบบนี้ทอดยาวไปเลยนะ แล้วก็ข้างบนเขาก็จะมีแบบซากุระเยอะมาก ซึ่งตอนแรกคิดว่าแบบ มันจะ โรยหมดแล้ว แต่ปรากฏว่าก็ยังบานอยู่ สวยงามเลย
ป้อมฮวาซองแห่งนี้ถือเป็นไฮไลท์ของเมืองซูวอนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นมรดกโลกนะคะ เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ดังนั้นค่ะจึงทำให้เมืองซูวอนแห่งนี้นะคะ มีกลิ่นอายนะคะของความเก่าแก่เรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆค่ะ ที่ผสมผสานนะคะกับความเป็นปัจจุบันความทันสมัยนะคะ ได้อย่างลงตัวมากๆ มื้อกลางวันค่ะ เปรียวก็ขอฝากท้องไว้กับร้านนี้เลยนะคะ ร้านไก่ทอดชื่อดังของที่นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาช่วงพีคๆเนี่ยคือคิวยาวมากๆนะ แถวนี่คือจากหน้าร้านต่อกันยาวมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยอีกด้วยนะคะ ร้านนี้เปรียวมาทานทุกครั้งที่มาซูวอนเลยนะ คนเกาหลีนะคะก็จะนิยมทานไก่ทอดเนี่ยกับเบียร์หรือว่าโซจูนะคะ เวลาที่เขาเสิร์ฟไก่ทอดมาก็จะจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มค่ะ ซึ่งก็จะมีน้ำจิ้ม2รสชาติด้วยกันค่ะ เปรียวก็เลือกทานเป็นผสมเลยนะคะ แล้วก็จะมีขนมนะ ตัวขนมเนี้ยเติมได้ไม่อั้นค่ะ แล้วก็กิมจิก็เติมได้เหมือนกัน ไก่ทอดกรอบนอกนุ่มในเนื้อฉ่ำๆเลยค่ะ พอทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเปรียวจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันต่อค่ะ จะพาไปชมแบบทุกแนวเลยนะคะ ตั้งแต่ตลาดแบบ local แหล่งช้อปปิ้งวัยรุ่นนะคะ รวมไปถึงห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เลย เรียกว่าในเมืองเมืองเดียวนะคะ มีทุกบรรยากาศให้เราได้สัมผัสเลยค่ะ
인천 가는 열차가 들어오고 있습니다. The train bound for Incheon is now approaching.
วันนี้เราจะไปเที่ยวอินชอนกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับสนามบินอินชอนเป็นอย่างดีค่ะ แต่วันนี้นะคะเปรียวจะพาไปลุยภายในตัวเมืองอินชอนกันเลยนะ ที่นี่ก็นั่งรถไฟจากโซลมาแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นค่ะ พอออกจากสถานีอินชอนมานะคะ เราก็จะเจอนี่เลยค่ะไชน่าทาวน์นะ สามารถเข้าไปเดินเล่นหาอะไรทานนะคะ รวมไปถึงถ่ายรูปได้ด้วย ส่วนเป้าหมายของเปรียวในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Tourist Information Center นะคะ เรามาใช้บริการ อินชอน City Tour กันค่ะ ต้องบอกว่ารถนั่งสบายมากๆ เที่ยวเพลินสุดๆค่ะ และเรานะคะก็จะได้สายรัดข้อมือแบบนี้พร้อมกับคู่มือนะคะ ในคู่มือก็จะมีบอกค่ะว่าแต่ละจุดที่รถจะจอดเนี่ยมีจุดไหนบ้าง แล้วเราอยากจะลงไปเที่ยวจุดไหนก็สามารถลงได้เลย แต่ถ้าไม่อยากลงนะคะ ก็สามารถนั่งรถชมวิวเพลินๆไปได้ เปรียวถูกใจสุดๆเลยค่ะ
이곳은 인천 내항입니다. 인천항은 강화도 조약에 의해 제로 개항한 이후 현재까지 130년 동안 우리나라를 대표하는 주요 무역항으로 기능하여 왔습니다. 인천항은 갑문을 중심으로 크게 내항과 외항으로 구분되며 내항은 총 8개 부두로 48척의 선박이 동시에 접안할 수 있으며
จุดแรกที่เปรียวมาลงนะคะ ก็คือซองโดเทคโนปาร์คค่ะ จุดนี้ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น outlet นะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆค่ะ ในส่วนของย่านซองโดนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีความแตกต่างจากโซนอินชอน station ค่ะ เนื่องจากซองโดค่ะ เป็นเหมือนเมืองใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นย่านธุรกิจนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตึกสูงๆผังเมืองสวยๆนะคะ ไม่แออัดค่ะ บรรยากาศดีทีเดียวเลยนะ จุดนี้คือเซ็นทรัลพาร์คสวนสาธารณะแลนด์มาร์คของซองโด ใครมาก็อย่าลืมแวะลงมาถ่ายรูปกันด้วยนะ จุดสุดท้ายนะคะที่เปรียวลงมาเที่ยวค่ะก็คือที่นี่เลยนะคะเกาะวอมิโดค่ะในช่วงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้นะคะเราก็สามารถมาชมซากุระกันได้ที่นี่ค่ะที่สำคัญเลยนะคะที่นี่ค่ะมีทะเลสวยๆนะคะบรรยากาศชิลๆค่ะให้เราได้เดินเล่นสบายๆแอบบอกนะคะว่าเหมาะกับการมาเดทมากๆเพราะว่าคนไม่เยอะมากดูแล้วโรแมนติกแถมมีสวนสนุก cute ๆอีกด้วยมันดีต่อใจจริงๆนะคะ กลับถึงโซลค่ะ เปรียวก็มาทานข้าวปั้นปลาหมึกผัดเผ็ดที่เมียงดงนะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆค่ะ ลองมาทานกันได้นะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันใน EP ที่ 3 นะคะ